ง ครับผมใครเมื่อยเก้าอี้ว่างจะแม่วิ่งไปได้เลย อ่าจับมือมา ฮะ ไม่สิ โอ้ยจะร้องไห้เนี่ย เราจะร้องไห้เนี่ยแม่ ร้องไห้ไหม ร้องไห้เปล่า อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ยแม่ก็อยากถ่าย เอ้ยร้องแล้วร้องแล้ว ร้องไหม ร้องไหมร้องแล้ว อันเด็กนี่ไง โอ้ย เอาละ ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่ผิดเอง ขอบคุณมากครับคุณแม่จ๋าซ้ายขวาอย่าลืมซ้ายขวา ได้เลยได้เลย อ่า ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับมา ทรงอย่างแบดด้วยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเหรอ เอาอีกแล้วใช่ไหม นี่ซื้อสูตรร้านไหนมา สีสวยดี ได้เลยครับอะไรนะ อะไรนะ แซดอย่างโอ้ทรงอย่างแบดด้วย เด็กๆรอฟังเหรอทรงอย่างแบดร้องเป็นไหมหนู โอ้โห ขออีกทีขออีกทีขออีกที คนถัดไปรอเป็นคนถัดไปหรือเปล่าใช่ ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ นี่ ขอบคุณครับ กินอะไรกันอะกินเก๊กฮวยป่ะเก๊กฮวย อ๋อโอเค เต็มที่จ้ะเต็มที่ จ้าจ้า อ่า โอ โอเคครับ โอเค ดูโทรทัศน์ทุกวันเลยนะแม่นะขอบคุณมากครับ จ้า แม่ก็ <laughs> ไปไปนี่เขาเขางง อ่ะ จ้า โอเค ขอบคุณครับ ได้เลยครับ ดำเนินจ๋าด้วยคุณนี่ชอบสุรพลมากเลยนะเนี่ย อะไรนะแม่ Amazing สุพรรณไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน อะไรแม่ซ่อมรักซ่อมรถโอ้โหเพลงบอกอายุ ซ่อมรถยังมีวันพักซ่อมรักไม่มีวันงดรักใครไกลตาไม่มันไปหาไม่ช้าก็อดมีรถไม่เหนื่อยนะ มีรักเหนื่อยหนักกว่ารถความรักถ้าหากชำรุดจะซ่อมจะอุดยากยิ่งกว่ารถ นี่อะไรนะดำเนินจ๋าโอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ ใกล้เคียงนะได้ได้ อ่ะกล้องไหนจ๊ะโอเคมาขอบคุณมากครับป่า เขียนจดหมายกันสักหน่อยอ่าได้เลย ขอบคุณครับแม่วันนี้ควบสองอันเลยนะโอ้โห แม่รัฐสาวห้าว ขอเพลงไม่ร้องหรือร้องไม่ได้ขอแค่อ่านชื่อเพลงก็ยังดีค่ะ วอนจีเจ เธอคือดวงใจ ล่องเรือหารักอยากบอกรักเธอกรณิกาคนกล่อมโลกขอบคุณค่ะ นี่ขนาดไม่อยากให้ร้องนะ เลือกร้องเอา วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ที ทุกนาทีผมนี้เจียนมา ไม่รู้ทำไม เธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมาน้ำตารุ่งริน เพลงไหนไม่เคยร้องบ้าง อากล่อมโลก ว้างว้างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ พอ เพราะว่ามีอีกหลายฉบับ พี่สายขอเพลงพี่สาวครับพี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อจำได้บ่ได้ก็บอกมาละละ แตงเถาตายโอ้ยจำไม่ได้เลยครับผ่านก่อนอะไรนะ ขอสักพวง สักพวง กลิ่นฟางนางลืมจัดแล้วไงพี่จ๋า โอเค จากสายสี่ พี่ตุ๊กสายสี่เลอเลิศมาก อ่า โอ้โหอ๋อดูดูโทรทัศน์ทุกวันเลยขอบคุณมากครับ นี่บ้านที่บ้านดูในทีวีนะ ข้างหลังก็เยอะแยะเลยนะขอบคุณมากครับ จ้ะ โอเคจ้ะ แม่นีสมุทรสงครามขอเพลงกอดครั้งสุดท้ายอยากบอกรักเธอรักนะ รักที่สุดกอดครั้งสุดท้ายกอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้าหนี เพราะใจดวงนี้ยังรักเธอมา มือข้างขวาลูบหลังเบาๆคลายกอดเจ้าและหอมที่หน้าผาก ลาก่อนที่รักอายหักน้องเด้อ จบไปนี้เหลือต่อเพลงกัน อย่าบอกรักเธอ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว ขอบคุณครับสนุกกันต่อจ้ะค่อยมาจดหมายกันมา นางฟ้ายังอายสักนิดหนึ่งพี่จ๋า มือนุ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องมือนี้แม่เต็มไปหมดแล้ว โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผ่านบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้านี้เมืองอินไม้ทวินใจดี หลบหลีหนีเทวดาแล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์ได้นอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหลือคำจางปากคอเคิ้ยวคางตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายไว้ชายไม้ชม บัวตูมเต็งตึงเหมือนมีไข่คลึงไงสองเต้ากลม ยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ งามล้ำเหลือคำนามปากคอคิ้วคางตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายไว้ชายไม้ ชม บัวตูมตึงตึงเหมือนมีไข่คลึงในสองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชม คงนับว่าบุญ โอเค ครับ เรียบร้อย